ชาว ThaiMyth เคยได้ยินเรื่องนี้ไหม กลางป่าทึบไซบีเรีย เคยมีเสียงระเบิดดังสนั่น ฟ้าสว่างเหมือนกลางวันตอนตีสอง แล้วต้นไม้ร่วงลงทั้งแถบเป็นพันตารางกิโลเมตร โดยฟังไม่ผิดครับ ต้นไม้หักราบเป็นพันตารางกิโลเมตรจริง เหตุการณ์นี้คือ Tunguska Event ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด แต่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ทำไมต้องรอถึงเกือบ ยี่สิบ ปีกว่ามนุษย์จะกล้าเข้าไปสำรวจจุดเกิดเหตุได้จริงๆ ก่อนจะเฉลย แอดขอแทรกของดีก่อน เพราะเรื่องนี้ชัดมากว่า ไฟมันไม่ต้องรอให้ใครจุด แค่อุณหภูมิสูง หรือแรงกระแทกเล็กๆ ก็พอจะเปลี่ยนของรอบตัวให้กลายเป็นไฟได้แล้ว และในรถคุณล่ะ ถ้าสายไฟลัดวงจร ถ้าน้ำมันรั่ว ถ้ามีอะไรลุกขึ้นมา Flame Fighter คือตัวช่วยที่แอดแนะนำเลย พกง่าย ฉีดไว ใช้สะดวก ไม่ต้องรอให้ไฟลุกลามไปถึงฝากระโปรง ก่อนค่อยคิดดับกลับมาที่ทังกัสกา ทีมนักวิทยาศาสตร์ต้องรอจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงจะเข้าไปในพื้นที่ได้ เพราะตรงนั้นโคตรกันดาร ป่าทึบหนองน้ำ ทุ่งน้ำแข็ง ไม่มีทางเดิน ไม่มีเครื่องมือ ไม่มีใครเสี่ยงเข้าไปก่อนหน้านั้นได้เลย และนั่นทำให้เหตุการณ์นี้กลายเป็นปริศนาใหญ่ระดับโลกอยู่เกือบสองทศวรรษ พอเข้าไปถึง สิ่งที่เจอก็ทำเอาอึ้งกันทั้งทีม ต้นไม้ล้มเรียงออกเป็นวงรัศมีจากจุดศูนย์กลาง คล้ายกับมีอะไรบางอย่างระเบิดกลางอากาศเหนือยอดไม้ และแรงกระแทกนั้นพาทุกอย่างออกเป็นแนวกว้างแบบแม่นยำ แถมยังมีบันทึกจากคนที่อยู่ไกลออกไปร้อยกิโลเมตรว่า เห็นแสงสว่างกลางฟ้าในตอนกลางคืน สว่างจนอ่านหนังสือได้โดยไม่ต้องเปิดไฟ แล้วหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง ก็ได้ยินเสียงระเบิดตามมาแบบสะเทือนพื้นโลก เป็นเหตุการณ์ที่ทั้งแปลกลึกลับ และน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ธรรมชาติเคยเล่นงานมนุษย์ และในที่สุด นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ก็ลงความเห็นตรงกันว่า สิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นการระเบิดกลางอากาศของอุกกาบาตหรือวัตถุจากอวกาศขนาดประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรที่พุ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วมหาศาลแล้วแตกตัวกลางอากาศโดยไม่ตกถึงพื้น ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลเทียบเท่าระเบิดนิวเคลียร์หลายสิบลูก ซึ่งทำลายล้างทุกอย่างในรัศมีนับพันตารางกิโลเมตรได้โดยไม่ทิ้งหลุมอุกกาบาตใดๆ ไว้เลยแอดว่า ถ้าแค่ก้อนหินจากฟ้าลอยเข้ามายังสร้างเรื่องได้ขนาดนี้ ไฟจากความบังเอิญเล็กๆ ในชีวิตประจำวันก็ไม่ต่างกันหรอก อย่ารอให้มันลาม แล้วค่อยมองหาวิธีดับ Flame Fighter ลดราคาอยู่ตอนนี้ รีบกดตะกร้าไว้เลย